เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคัมภีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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  สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรว
สวัสดีค่ะ รวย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 แหม
ย ทำไมมันมาช้าจังไอ้นี่มันมีปัญหาเหรอ
อะไร
เขาเรียกอะไรนะไอ CPU มีปัญหาเหรอ
CPU
ฮะ
แรม CPU ไม่ก็เห็นคุณถืออุปกรณ์อะไรมาก็กลัว
กลัว
จะเอามาตีกันหรือเปล่า
อุปกรณ์อะไรล่ะนี่มันคุณไม่รู้จักเหรอนี่คืออะไร
อะไรอะคะ
ไม่รู้จักเหรออ้อย
มันเป็นลำลำอ๋ออ้อยเหรออย่างนี้เหรอ อ๋อ
อะไรเป็นลำลำ
ลำอ้อยไง
ท่านผู้ชมเขามองไหมมองอ้อยไหมเขาจะมองขาผม
<laughs>
โอ
อ้อย้เขาเรียกเป็นอะไร
อะ
เขาเรียกเป็นลำไหม
เป็นลำไง
ก็ถูกแล้ว
อ้อยเป็นลำ ครับ
<laughs> อ้าวมีอะไรพิเศษกับอ้อยไหม
เนี่ย ไหนๆก็ชมรายการอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับส่งอะไรที่ท่านคิดว่ามันเป็นภาษาภาษิตโบราณน่ะที่เกี่ยวกับอ้อยมาหน้าจอหน่อย
ยกตัวอย่างเช่น
เดี๋ยวเราจะให้รางวัล ยกตัวอย่างเป็นคำพูดนะ
ค่ะ
อันอ้อยตาลหวานลิ้นไม่สิ้นซาก
อ๋อ
แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย
โอ้โห
แล้วก็อะไรนะ
<laughs>
แม้เจ็บอื่นหมื่นแสนไม่แคลนคลายเจ็บจนปลาตายนี่เพราะเหน็บให้เจ็บใจ
แม้จะ อันนี้คิดเองเลย
โอ้ยสุนทรภู่เขียนไว้ครับ
<laughs> โถ
อ้าวคุณอ่ะได้ไหม
ไม่มีหรอกเสียเวลาเอาเป็นว่าให้คุณผู้ชม
อันนี้คำหนึ่งนี่คำหนึ่ง
อะไรอีกล่ะ
อ้อยเข้าปากช้าง อันนี้ก็ได้
ให้คุณผู้ชมส่งเข้ามาแล้วกัน
ส่งเข้ามาแต่วันนี้เรื่องราวของอ้อยเนี่ยนะครับเป็นเงินเป็นทองเป็นธุรกิจจริงๆนะฮะเพราะว่ามีคนเขาทำโอ้โหน่าต่อยอดมากๆยอดอ้อยนี่แหละ
ยอดอ้อยเนี่ยนะ โอ้ ไปกันเลยดีกว่า
ไปพบกับคนนี้เลยฮะสวัสดีครับคุณปิ่นครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่เลยเจ้าของไร่อ้อย
อยู่ที่ไหนคะไร่อ้อย
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ว้า
คนงามบ้านโป่ง
คนที่นี่ รู้เท่าไม่ถึงการ รู้เท่าไม่ถึงการ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ถึงแค่บ้านโป่งไง
<laughs> มุกอะไรของพี่เนี่ยไม่ถึงการ
เขาขำกันเอาก็ถึงไหมล่ะบ้านโป่งถึงไหม
ไม่ถึง
ลาดลีก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
อีกระยะหนึ่งอะถึงการ
อ๋อ แต่รู้เรื่องอ้อยดีอันนี้อ้อยพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นพันธุ์คั้นน้ำค่ะชื่อสุพรรณบุรี50
สุพรรณบุรี50เอามาคั้นน้ำอย่างเดียว
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเลย
ทำไมถามนิดนึงทำไมบ้านโป่งเนี่ยปลูกอ้อยเยอะเวลาผ่านไปแถวนั้นน่ะอ้อยเยอะมาก
ดินไหมหรือว่าสภาพอากาศ
ใช่ค่ะก็เป็นปัจจัยเกี่ยวร่วมทั้งหมดเลยก็จะเป็นสภาพอากาศดินที่
อ่า
มีโรงงาน
สมบูรณ์
เหรอฮะ
หีบอ้อยด้วยไหม
แล้วก็มีโรงงานเป็นแหล่งเลยค่ะ
อ๋อโรงงานมีโรงงานหีบอ้อยอยู่แถวนั้น
ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยปลูกอ้อย
เป็น ใช่ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็คืออ้อยที่เราปลูกเนี่ยเอาเข้าโรงงานหีบอ้อย
ให้เขาทำน้ำตาล
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องราวของน้ำตาล
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของน้ำอ้อย
น้ำอ้อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ที่คั้น นี่นะฮะ
นะคะที่เห็นอยู่นี่นะคะอาจมองเผินๆนึกว่ากะทิสดหรือว่ากะทิที่เขาขายเป็นถุงไม่ใช่นะคะนี่เป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่ของน้ำอ้อย
น้ำอ้อยที่เขาใส่มาใช่ไหมฮะ
ไม่น่าเชื่อนะเขาทำมาอย่างนี้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แถมยังมีแบบขวดด้วยนี่ อย่างเงี้ย
ครับ
ปกติเราจะกินข้างทางขวดใส่ขวดใสๆหีบสดๆ
กินข้างทาง
ไม่ที่เป็นข้างถนนน่ะ
อ๋อที่เขามาหีบใช่ไหมหีบขาย แต่ว่า หลักๆของธุรกิจเราเนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ตัวหลักจริงๆก็คือไฮไลท์นี่สำคัญคืออันนี้
ใช่ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เป็นอ้อยเกล็ดหิมะค่ะ
อ้อยเกล็ดหิมะท่านผู้ชมฮะเคยเห็นไหมครับอ้อยเกล็ดหิมะ โอ้ย
ค่ะ
ไม่จะตื่นเต้นอะไรนักหนา
ก็ไม่เคยเห็นไงผมเห็นแต่ต้นอ้อยต้นอะไร
เอาอย่างนี้
อ้อยเกล็ดหิมะมันมาอยู่ในบ้านเราใครเคยบอกอะไรนะประเทศไทยไม่มีหิมะตกไม่จริง
ค่ะ
คุณบอก
เอาอย่างนี้
คุณเปลี่ยนบอกฉันปวดหูจริงเลยปวดหูมาก
พี่
ค่ะ
หูจะหนวกข้างหนึ่ง
แบบว่า อยากจะกลับบ้าน
คุณพี่สุดหล่อคะ
ฮะ
ขอน้ำอ้อยเกล็ดหิมะสาดมาทางนี้สักแก้วได้ไหมคะ
ไม่ใช่แมวจะสาดมาทำไมเล่า
ให้คนที่เขาไม่เคยกินได้กินนิดหน่อยดิ
จะรับตัวไหนดีคะมีทั้งหมด3ตัวนะคะ
อุ้ย มี 3 ตัวเหรอ
สามตัว
ใช่ค่ะที่เอามาโชว์
คะเอาตัวตรงๆเลยค่ะ 3ตัวไม่ต้องกลับนะคะ
ตัวตรงๆจะเป็นตัวแรกเลยค่ะโอเค
อันนี้อะไรฮะอันนี้
ไม่ใช่ละค่ะ
อะไร
ตกลงคุยเรื่องอะไร
อันนี้จะเป็นวุ้นน้ำอ้อยค่ะจะเป็นน้ำอ้อยผสมกับตัววุ้นที่ทำมาจากน้ำอ้อย
น้ำอ้อยกับตัววุ้นรู้แล้วว่าคุณเล่นมุก
ค่ะ
มุดโต๊ะไปเลย โอ้ย
อยากจะดำดินหนีจังเลยเล่นไปแล้วหายต่อมหายต่อม
ก็น่าจะรู้ตัวนะว่าเล่นแล้วหายนี่ก็ชอบเล่นเหลือเกิน
อันนี้เป็นอ้อย
เป็นไงท่านผู้ชม
อันนี้เป็นอ้อยมะนาวค่ะ
เล่นแล้วอย่าให้มันหายสิ
เสียของเสียมุกหมด อันนี้เป็นตัวอะไรนะ
อ้อยมะนาวค่ะเป็น
อ้อยมะนาว
ตัวอีกแล้วเป็นตัวอีกแล้ว
ตัวใหม่ ค่ะ
เขาเรียกเป็นตัวมาก็ตัว
ที่บ้านคุณเรียกเป็นตัวนะ
3ตัวตรง
อ้อยมะนาวคือทำไมอ้อยมันก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องใส่มะนาวเข้าไปผสม
รสชาติดี
ก็อยากจะมีอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดื่มอ้อยทำมันก็ธรรมดาไปน้ำอ้อยค่ะ
ใช่ใช่
เราผสมกันตอนไหนฮะตอนปลูกเอามะนาวกับต้นเอาต้นมะนาวกับต้นอ้อยมาปลูกผสมกันหรือว่าผสมกันตอนไหนครับ
เดี๋ยว
ก็ตอนกระบวนการผลิตนะคะค่ะ
อ๋อกระบวนการผลิตนะ
ค่ะ
ตกใจหมดนึกว่าผสมอะไร
นึกว่าเอาผสมกันตอน
เป็นไงคะรสชาติใช้ได้ไหมคะ
มะนาวอร่อยค่ะมันได้กลิ่น
ค่ะ
ครับ
มะนาวด้วย
ตกลงคุณกินอ้อยหรือกินมะนาว
ใช่ค่ะ
ก็กินน้ำอ้อยผสมมะนาวไง
กินน้ำอ้อยมะนาวอร่อยค่ะ
ผู้หญิงเปรี้ยวไงคะ
โอ้อ๋อผู้หญิงเปรี้ยว
ค่ะ
ค่ะ
เหม็นเปรี้ยวดิ
ได้กลิ่นไหมล่ะ ได้กลิ่นไหมล่ะ
อาบน้ำบ้างนะคุณอ่ะ
ให้มันเปรี้ยวสักอย่างเถอะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไง
สองมือสองไม้เลย
อันไหนอร่อยอันไหนอร่อยบอกคุณผู้ชม อันนี้เป็นอะไรนะคะคุณปิ่น
อันนี้เป็นวุ้นน้ำอ้อยค่ะ
วุ้นน้ำอ้อยอันนี้
วุ้นน้ำอ้อยอร่อยมาก
อันนี้น้ำอ้อยเพียวค่ะ
อ้อยเพียวคืออ้อยแบบไม่ผสมอะไรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วุ้นน้ำอ้อยนี่จะมี <laughs> วุ้นอยู่ด้วย
ใช่ค่ะจะได้
แล้วก็ อร่อยนะฮะ
ค่ะ
คิดอะไรอยู่
ไม่มีอะไร
ที่ขำๆนี่คิดอะไร
ครับ ฮะ
ไม่ได้คิดอะไรนะสาบาน
ขำมุกที่แล้วมาเมื่อ2 อาทิตย์2 นาทีที่แล้วอ่ะ
โอ้โหมุกนี้ต้องนั่ง10 ล้อตาม
อันนี้เราขายยังไงฮะเวลาเอาไปขายเนี่ยขายยังไง
เอาอย่าง แก้วเท่าไหร่
เออ สำหรับผู้บริโภคที่มาซื้อเนี่ย
ก็ราคาแก้วนะคะปกติจะขึ้นอยู่กับต้นทุนแต่ละสถานที่
ครับ
อืม
ซึ่งไม่เท่ากันแต่ว่าเราจะมี
อ๋อเหรอ
ตกลงเราจะซื้อที่หรือว่าซื้ออ้อยครับ
ส่ง
ไม่ใช่สถานที่ที่เอาตู้เนี้ยไปวางแล้วแต่
ฮะ อ๋อครับครับ
ค่ะแฟรนไชส์ชุดนี้จะอยู่ที่ 129,000 บาท
ค่าเช่าไม่คิด
อ๋อหมายถึงอันนี้เดี๋ยว
ค่าเช่าไม่รวม
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้คือแฟรนไชส์
อย่างนี้คุณผู้ชมคะ
เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
นะฮะ
คุณผู้ชมสองท่านคะเถิบมาทางนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ครับ ทำไมกลัวผมล่ะ
นี่ คืออย่างนี้เสียง
ไม่ ผมรู้ว่าเขาไม่กลัวผมแต่เขาแสบหู
เครื่อง
ไม่ใช่ค่ะเรากำลังจะไปหาตัวแฟรนไชส์เราไงคะค่ะ
มันอื้ออึงมากไงเสียงมันดัง
อ๋อก็คุณไปอยู่ไกลๆไปเดี๋ยวคุยกันสองคนดีกว่าเอางี้
ค่ะ
เป็นธุรกิจแฟรนไชส์
ค่ะ
ถ้าใครซื้อแฟรนไชส์ราคาเท่าไหร่นะฮะ
129,000 บาทค่ะ
129,000 บาทได้อะไรบ้าง
ได้ทุกอย่างเลยค่ะพร้อมขายเพียงคุณมีทำเลที่ตั้งแล้วก็พนักงานขาย
ครับ
ก็พร้อมขายได้เลยในวันนั้น
ได้เครื่องนี้ไป
ได้เครื่องนี้ไป
มีสามท่อแบบนี้
ค่ะ3โถ
3โถ
สามท่อ
ค่ะ
นะฮะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวสนใจแฟรนไชส์ต้องขายกี่แก้วอ่ะมันถึงจะ คืนทุนแสนกว่าบาทเนี่ย
ก็คือจริงๆแล้ว1กิโลเนี่ยตัดใส่แก้วไซส์เนี้ยได้2แก้ว1กิโลเนี่ยปิ่นขายอยู่ที่30 บาทต่อกิโลพร้อมแก้ว
ถ้าเราไปขายสัก
ครับ
ถ้าแก้วนี้ขายขึ้นห้างก็แก้วละ30 บาทได้
30 30 ก็คือ
ขึ้นห้าง
2แก้วค่ะ
ก็ได้เท่าหนึ่ง
30 ถ้าทั่วๆไปถ้าไม่ใช่ห้างล่ะฮะ
ก็ 25 บาทอย่างนี้ได้ค่ะ
หน้าโรงเรียน แก้วละ15 บาท อ๋อ 25 บาท
25 20 เราจะมีหลายไซส์ค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ก็จะแพง
ไซส์ใหญ่นะฮะ
แล้วนี่ไซส์เล็กลงมาหน่อยใช่ไหมคะ
หน่อย ค่ะ
ตอนนี้ แฟรนไชส์เราแสนเท่าไหร่นะฮะ
129,000ค่ะ
129,000คิดว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปเนี่ยคืนทุนประมาณสักกี่เดือน
ระยะเวลาคืนทุน6ถึง1ปีค่ะ
6 ถึง 1 ปี
6เดือนถึง1ปีค่ะ
คืนทุน
ใช่ค่ะ
รายจะต้องมีรายได้ประมาณสักเท่าไหร่ฮะต่อวันถึงจะอยู่ได้
จริงๆวันหนึ่ง 2,000 ก็อยู่ได้แล้วค่ะ
2,000 ก็อยู่ได้แล้ว
อ๋อ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ย้ายไปถึงที่อื่น
ค่ะ ก็คือว่าถ้า
ใช่ใช่ไม่ต้องบอกหรอกเขาย้ายแน่ย้ายแน่คืนอยู่ไปเจ้าหนี้ก็ตามสิ
แล้วมีสาขากี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้ มีทั้งหมด100กว่าสาขาในประเทศไทยค่ะ
ครับ โอ้เหรอ
ประสบความสำเร็จไหมส่วนใหญ่
ที่เขาซื้อแฟรนไชส์เราไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทั่วประเทศหรือยังครับ
ทั่วประเทศค่ะ
ในชื่อว่าอะไรนะฮะชื่อของเรา
เหรอ
น้ำอ้อยไร่ไม่จนค่ะ
ไร่ไม่จน
ค่ะ
คือเอาไปขายแล้วไม่มีจน
ค่ะรวย
ไม่
อ๋อ
สุขภาพค่ะ
ไร่ไม่จนนี่คือทำสวนทำไร่ไม่จน
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือชาวบ้านที่นี่เนี่ยโดยส่วนใหญ่มีอาชีพขายทำอ้อยขายถูกไหมฮะ
ทำอ้อยค่ะเป็นเกษตรกรปลูกอ้อยค่ะ
เป็นผู้ปลูกอ้อย แต่ว่าอีกอันนี้เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เรามารวมกลุ่มกัน
ต่อ ใช่ค่ะต่อยอดขึ้นมาเพิ่มมูลค่าของ
เพื่อให้ชาวไร่อ้อย
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
เนี่ยมีรายได้อีกทางหนึ่งจากด้านนี้
ถูก
นี่
เพราะว่า
ต้อง
เหรอที่เรียกว่าต่ออ้อย
มีราคา ฮะ
ต่อยอดอ่ะเพิ่งเก็ตนะเนี่ยต่อยอดคืออย่างนี้เหรอ
โอ้ตั้งใจมากเลยอะ
โอ้ เขาบอกว่าน่าต่อยอดมากๆก็นึกว่าถึงโอ้ยอดอ้อยจะต่อเป็นอะไรได้อีกวะ
เป็นการ <laughs> ค่ะเป็นการต่อยอดธุรกิจนะคะ
โอเคนะ
อะไรพี่
เขารอผมรู้เขารออยู่ตั้งนานแล้วหัวสมองไม่คิดอย่างอื่นเลยนะรอจังหวะนี้อย่างเดียวผมก็เลยลืมเลยว่าจะคุยอะไรต่อ
รอ พูดถึงชาวบ้าน
ชาวบ้านใช่ไหมชาวบ้านอะไรอ่ะ
ชาวบ้านที่เขาทำสวนอ้อยไงพันสุพรรณ52ส่งให้คุณปิ่นหมดเลยใช่ไหมคะ
เขามีราคาประกันให้ด้วยนี่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะคะ
ครับครับ
50 พูดผิด
ค่ะ ก็เป็นพันธุ์คั้นน้ำโดยเฉพาะสำหรับเกษตรกรที่มีอาชีพปลูกอ้อยอยู่แล้ว
อืม
ถ้าสนใจจะปลูกอะค่ะ เราจะมีการประกันราคาให้เป็น 2 เท่าจากราคาทั่วไปที่ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล
ครับ ประกันยังไง ปกติราคาทั่วไปตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่เกือบพัน
เกือบ1,000 บาทต่อ
เราให้ต่อตัน
ต่อตันค่ะต่อตันใช่ค่ะ
ตันละพัน เราให้เป็นเท่าไหร่ฮะ
แล้วเราให้เท่าไหร่
2 เท่าค่ะ
ก็เป็น 2,000
เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
โอ
โอ้
ไม่น่าล่ะไร่ไม่จนนะชื่อเขาไร่ไม่จนก็ไม่น่าจนอ่ะ
เดี๋ยวนี้คนปลูกอ้อยก็เลยมีรายได้ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วรับตลอดทั้งปีด้วยค่ะ
คือไม่อั้นเลยว่างั้นเถอะเอาเรารับมาเวลาถ้าเราแบบ
ไม่อั้นค่ะ
มันเหลือ สต็อกเหลือทำไงอ่ะ
เราทำยังไงอ่ะ
เราจะมีการ ฟรีซเก็บไว้ห้องเย็นค่ะ
อ๋อมันเก็บไว้ได้
เก็บไว้ได้ค่ะ
นานไหมฮะ
จริงๆถ้าเป็นน้ำอ้อยพาสเจอไรส์ปกติอะค่ะแช่เย็นเก็บไว้ที่อุณหภูมิตามที่กำหนดคือ
อืม
ครับ
0-4 องศาจะเก็บไว้ได้ประมาณ2 อาทิตย์14 วัน
ครับอ้าวใครที่ชมรายการอยู่นะฮะสนใจอยากจะต่อยอดอ้อยอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ต่อยอดอ้อยทำเป็นธุรกิจแบบนี้แฟรนไชส์นะครับก็
ค่ะ หรืออยากจะปลูกอ้อยก็ได้ นะปลูกอ้อยแล้วส่งให้คุณปิ่นก็ยังรับอยู่
ติดต่อคุณปิ่นได้เลยนะครับ
ยังรับค่ะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณปิ่นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
รสชาติอ
ะ
ะ
ร่อยมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับมีอีกสาระดีๆอันหนึ่งมารับรองว่า รวยได้แน่นอนครับ